สวัสดีจ้าพวกเรา The Snack แก๊งคนดี หลังจากที่เราได้แกล้งกายกับทอยที่สตูใหม่ของพวกเราที่จังหวัดขอนแก่น หลังจากนั้นพวกเราก็อาสาพาสาวๆไปส่ง แต่ก็เกิดเหตุไม่คาดฝันขึ้นฝนฟ้าตกหนักมากทำให้เรากำลังจะตกเหวโว้ยจะรอดกันไหมล่ะเนี่ย
มึงอย่าอยู่ทางนี้นะเผื่อรถมันคว่ำ
ลมไปพี่เอ็น ไหลไหลพี่เอ็น
ตอนนี้เราเกือบตายครับใช้คำว่าเกือบตายจริงๆเพราะว่าอีกแค่ประมาณสองเซนตรงเนี้ย
พวกเราจะรอดพ้นจากวิกฤตครั้งนี้ได้หรือไม่จะลำบากแค่ไหนและจะมีใครสักคนมาช่วยเราหรือเปล่ากดไลค์กด subscribe แล้วไปดูพร้อมๆกันเลย
มาช่วยดันหน่อยมาช่วยดันหน่อย รถจะคว่ำเพราะไอ้ไม่เชื่อกู
ไอ้ทำไมไอ้ไม่เชื่อ
ให้แม่งลงไปเข็นเดี๋ยวกูขับให้
เอามาดิ
อ่ามึงก็ลงไปดิ
พี่ก็ต้องรีบมาจับพวงมาลัยก่อนเดี๋ยวมันไปทางซ้าย
ไอ้เอ้ยบอกไม่ฟัง <laughs> มึงต้องไปหาที่ล้างตีนก่อนอะมึงอย่าอยู่ทางนี้นะเผื่อรถมันคว่ำ
รถมันไหลเพราะมันทับขาหมดเลยนะ
หนึ่งสองสาม
ไปพี่เอ็น ไหลไหลพี่เอ็นต้องลงเชื่อผม
ยากแล้ว
เดี๋ยวไปให้ดูข้างหน้าว่าตอนนี้เหตุการณ์มันคือยังไงดูพื้นดิทุกคน ไฟจะหล่นลงไปแล้วอะ
ล่วงแน่นอนกูเห็นจังหวะเหวี่ยงเมื่อกี้คือทุกคนตอนนี้รถเราติดหล่มแล้วคือเส้นทางมันค่อนข้างทรหดมากทุกคนแล้วเราจะคว่ำ
สูงประมาณสองเมตรสามเมตร
ใช่เบี่ยงอะไรมาอย่างนี้วะเนี่ยเพราะเมื่อกี้จากที่ผมเร่งเครื่องอ่ะมันจะเป็นลักษณะอย่างนี้ อืมมาอย่างนี้
เออมันไหลลง
เออมันไหลลงข้างทางแน่นอนเพราะว่าองศาของรถอ่ะมันไม่ได้อยู่ตรงกลางถนนมันอยู่ทางนี้ถ้ามันพร้อมที่จะลงไป
แล้วมันเป็นแอ่งไงล้อหลังอ่ะ
ไม่คุ้มกัน
ใช่ใช่พี่ที่เลี้ยวซ้ายออกจากบ้านนะครับ
อยู่กันหมดเลยเหรอ
อยู่หมดทางบ้านเลยครับพี่พี่ยิน
ว่า
อ่าพี่คนที่ซ่อมไฟให้เรานั่นแหละเดี๋ยวเขาเอารถไถมาลากให้
เราขอโทษ <laughs> เราขอโทษนะ เราว่าลงมาข้างล่างก่อนดีกว่าครับเพราะว่ามันน่าอันตรายเกินไป แต่ทีนี้คือใส่รองเท้าอะไร
รองเท้าหนู
โอ้โหมันเละ
มันเละหมดแล้ว
มันเละมาก
ใช่ใช่มันเละมากตัวเองอย่าเพิ่งลงนะเออสะดวกขี่หลังไหมได้เนาะ
ได้
ถ้างั้นเดี๋ยวขี่หลังเราไปขอโทษนะครับ ไอ้อย่างกันหนังอย่างกันหนังเกาหลีขอโทษนะ
ลืมลูกลืมเมีย
ทุกคนครับผมต้องดูแลแขกคนนี้หน่อยผมทำเขาเสียเวลาแล้วก็กำลังจะผิดนัดที่ยูบาร์ บอกเลยว่าแขกคนนี้ไม่ธรรมดาครับ
ทำไมครับ
หนักชิบหายเลยครับ เฮ้ยอันนี้ได้แล้วปูนแล้วโอเค โอเคทิ้งเลยได้ไหมวะ
ทิ้งเลย ยิน
ไปรอที่บ้านก่อนเลยครับ ไม่คว่ำลงไปก็บุญหัวแล้วจริง
ใช่เกือบแล้ว
เกือบแล้วจริงๆ ทุกคนครับตอนนี้เราเกือบตายครับใช้คำว่าเกือบตายจริงๆเพราะว่ามันอีกนิดเดียวอ่ะเราจะตกคันนาไปแล้วอีกแค่ประมาณสองเซนตรงเนี้ยอยากให้ทุกคนได้เห็นมากๆคือคันนาอยู่อย่างนี้แล้วรถเราอะจากที่มันจะต้องอยู่ตรงกลางใช่ไหม
อืม เนี่ยไปครึ่งถนนแล้ว
ใช่มันมันออกมาครึ่งถนนแล้วมันเป็นลักษณะหลังเต่าแล้วมันมีสีพลิกคว่ำลงไปได้และสิ่งที่มันจะเกิดถ้าเราดื้อต่อไปคืออะไรรู้ปะ
คือ
นี่รถมันจะพลิกคว่ำไปทับกับเสาไฟพอทับกับเสาไฟปุ๊บแม่งจะล้มลงทั้งแถบเลยเว้ย รถก็เสียเสาไฟก็เสียชิบไฟดับทั้งหมู่บ้านเป็นสิ่งที่เราได้เรียนรู้จากการอยู่บริเวณสตูใหม่ของเรา
เราก็เสีย
งานงอก
งานงอกครับพี่
เกือบตกคันนาไปแล้วพี่
เดี๋ยวดึงถอยเดี๋ยวผมขึ้นร้อยแล้วถอยเลย
ได้ครับผมจะทำหน้าที่เป็นคนขับเองถ้ารถพลิกคว่ำไปยังไงช่วยดลบันดาลให้ผม
ไป
ปลอดภัยด้วย ทุกคนขอกำลังใจด้วย
โอเค
ดูดิอีกนิดเดียวเราตกเลยนะ
เนี่ยเดี๋ยวพาไปดูแผลยี่แผลเรา
ถ้าความจริงอะคือตกแล้วแหละ
เนี่ย
แต่แค่ตรงนี้หญ้ามันเยอะ
เฮ้ยมาช่วยดันหน่อยมาช่วยดันหน่อยเออได้ได้ได้
โอเค
เบานะครับเบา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 
เบาๆครับเบาๆ
ยาวเลย เดี๋ยวผมถอยแล้วผม
<laughs>
ผมบอกเลยวันพรุ่งนี้ผมจะเลี้ยงเป็ดให้พี่เขายกเราแล้วกูจะกินเหล้าขาวกับเขาแบบโอ้โหกูจะแดกให้ทั้งวันเลย
เดี๋ยวออกไปซื้อเหล้าขาวรอ
โอเค
ลงไปขอบคุณก่อนขอบคุณครับ
พี่อยากได้อะไรบ้าง
โอเค
เอ้
เฮียโจ้ขอบคุณมากเลยครับเฮียโจ้
ครับยินดีครับผม
โอ้โหสวัสดีครับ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 
สวัสดีครับขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ
ครับ
ไปไหนเนี่ย
ตอนนี้เรากำลังไปเป็น The Snack ไทยบ้านครับผม
ฝากติดตามเลยครับเด้อ
หมาไทยบ้านนะ
กำลังไปดูบริเวณรอบๆบ้านของเราครับว่าแบบมีไก่อะไรให้เช็ดคกกินบ้างไหมอุ้ยมีเป็ดเอ้ยตรงข้ามบ้านเรามีฟาร์มเป็ดว่ะ
เดี๋ยวละ เดี๋ยวเพื่อนเรียกอ่ะเพื่อนเรียกไอ้เจ๊
เดินมาอย่างจ้าบเลยนะนายคิดว่าเป็นหลิวเตอร์หัววะ
ลุงชื่อว่าลุงมนตรีนะครับทุกคนที่อยู่ซ่อมน้ำให้เราแล้วก็อยู่ซ่อมรถให้เราด้วย ทุกคนตอนนี้คือเกิดเรื่องมหัศจรรย์แล้วลุงมนตรีพาเราเข้ามาเล้าเป็ดที่อยู่ฝั่งตรงข้ามไม่รู้ว่าลุงมนตรีจะทำอะไรให้เราครับผมก็แค่พามาดูเป็ดเออมาดูแบบชีวิตเราไทยบ้านเราไง
ใช่
เออ
สวัสดีครับพี่เขาจะเข้าเล้าเป็ดแล้ว
คุยดิเฮ้ยเดี๋ยวอะไร
เขาเข้าไปแล้ว
เกิดอะไรขึ้นไอ้ทอย ตอนนี้ทุกคนพี่มนตรีเอาเป็ดไปทำอะไรนะครับ
ไปลาบไง
ไปลาบ
ลาบเป็ดขายดีกว่านั่นนะ
เหรอแล้วเรามีเครื่องอะไรเหรอครับ
แล้วเข้าไปบ้านไปซื้อเครื่อง
เดี๋ยวผมไปอาสาไปซื้อให้มีมอเตอร์ไซค์ให้ผมไหม
นี่รถพ่วงนี่เดี๋ยว
เออรถพ่วงไป
รถพ่วงไปพี่รถครับ
มีข้าวเหนียวขายไหมแถวนี้
ไปเอาที่บ้านผมก็ได้ เดี๋ยวเชือกฟางมัดขามันไหม
นี่ถ้าปล่อยมันวิ่งหนีไหมครับเนี่ย
หนีสิ
หนีใช่ไหม
มันรู้ไหมล่ะพูดมา
ฉันจะพาเธอลอย
พูดมา ว่าแล้ว
เป็ดกัน คนผมบอกให้ตื่นมาเที่ยงบอกเฮ้ยอย่ากินเดี๋ยววันนี้เอาความกระหายความหิวไปกินอาหารแบบไทยบ้านตื่นตั้งแต่เที่ยงตอนนี้ห้าโมงยังไม่ได้ฆ่าเป็ดเลย
พี่ก็ไม่รู้ว่าเขาต้องเอาเป็ดมาฆ่า แกล้งใหญ่จ้ะ มึงอุ้มไปสองตัวมึงเอาไปถูหน้ามันให้มันกัดคิ้วมันอะรีบไปรีบวิ่งไป
น้ำไม่ไหลอีกแล้วกูยังไม่ได้อาบน้ำกันเลย ฟัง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  ฟังฟังกูอ่ะไม่กลัวไก่เดี๋ยวกูจะเปิดอะไรให้มึงดูสัตว์เลี้ยงตัวแรกของหนูอ่ะหนูอุ้มไก่ถือเลย
ไม่ได้ไก่
เป็ดไม่กลัวแต่ตกใจที่มันกระโดด
เฮ้ยถือไปถือมาอยู่
เอาไปไหนพี่มนตรี
ผมมัดไว้เดี๋ยวจะไปเอาเตาอยู่นี่
ถ้าปล่อยเข้าป่ามันจะเป็นไงมันจะเป็นเป็ดป่า
เป็ดป่ากิ่งถ้าไปอยู่ในคณะตลกจะเป็นเป็ดเชิญยิ้ม ถ้าเป็นยูทูบเบอร์จะเรียกว่าอนันต์เป็ด ไปด้วยกันนะ
ไปไหมล่ะ
ไป
ไป ทำไมครับเพิ่ม
เพิ่มหลายคนเนาะน้ำหนักสามร้อยกว่าเกือบตันขึ้น
เฮ้ยผมเกาะเกาะหนหนกันไปได้สบาย
เดี๋ยวมันมันเติมก่อน ก่อนนั่นขึ้นก่อนแย่
ยืมก่อนรถโดเรมอน
มีทุกอย่าง
คนเดียวเนี่ยยกเดี๋ยวจะยกล้อเลยคนเดียวเนี่ย เนี่ยมันตั้งแรงในรถโอ้บ้า ของตัน
นี่ถึงแล้ว สวัสดีครับสวัสดีครับ
ไปสองคันได้ไหม
ได้ผมขับคันนี้ก็ได้ขับคู่กันไป
เอ้ายี่
เอาแล้วครับ
มาจากไหนไม่ต้องคนรอ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่เขาก็มีสวมส่งนี่มันบ่สีนี่มันบ่
มาเนี้ยย่างโคตรอร่อย
เอาบอล
อื้อหือซัดซะแล้ว
โอ้โห กินเลยไงเดี๋ยวก่อนดิ โอ้โหมาจากไหน
ตอนนี้ครับทุกคนเรากำลังมาซื้อวัตถุดิบในการที่จะไปอยู่เป็นเพื่อนเป็ดในหม้อของเรานี่ครับแล้วใส่ใส่นี่เหรอ
เทให้หมดเลยพี่อินนี่เทให้หมด
ร้อนท้องแน่
เฮ้ยเฮ้ย อันนี้จะอยากเห็นเหมือนกันอันนี้
เบอร์
ทุกคนไม่ได้น้อยนะ
ขอบคุณมากเลยนะครับขอบคุณนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ระหว่างรอข้าวเหนียวนะครับทุกคนเราก็เตรียมช้อนชามกระมังหม้อไห เพื่อที่จะเป็นเซตใหญ่ในการดินเนอร์ค่ำคืนนี้
พี่ปองเขาเรียกเต็มระบบ
เต็มระบบ
ข้าวเหนียวเขาทำข้าวเหนียวว่าไปดูทำเพื่ออะไรครับนี่
ไม่กินนะ
ทำเพื่ออะไร
กินไง
ไม่กิน
ถามอะไรของมึงเนี่ย
ทำไปเพื่ออะไร
เพื่อข้าวเหนียวมันนุ่มขึ้นหรือยังไง
เป็นรถขนซอยคุยข้าวด้วยเร็ว
ช่วยคนทั้งหมู่บ้าน
น้ำมันหมด
ซิ่งเกินเหรอ
ไม่เอาน้ำมันมาน้ำมันดีแล้วเอามาเผื่ออยู่
มันจะมืดแล้วเป็ดยังไม่ถอนขนเลย
ไม่เปล่าแป๊บเดียวนี่ใกล้นี่เลือดปาดคออยู่แรง
มาเจ็บปาดย่างไปคอ
ไปแล้ว
เป็ดสี่ตัวแวะทั้งหมู่บ้านแวะไม่พักเลย ฟ้าจะมืดแล้วเป็ดยังไม่ถอนขน
ตอนนี้กำลังระดมคนทั้งหมู่บ้านไปไปช่วยระทำอยู่
ทำไมบอกอยู่ว่าถ้าคุยทุกคนก็เป็นตะวันตกดินกันไปแล้วรถไม่น่าดับเลยเมื่อกี้จะถึงบ้านอยู่แล้ว
โอ้ยพอเป็นแล้วมือส่งยังไม่ใส่กันเลย
ไม่อีกแล้ว
เอายังไม่ใกล้ดิโอ้ย
ต้องให้ถึงของจริงตลอดเลยพี่อิน ให้ถึงของจริงเลยพี่ไปถอนขนเป็ดก่อน
นี่ดิ
อยู่เลย
วัก
บึ้ม อย่างนิ่งเลยอะตอนนี้เรากำลังเข้าสู่ process ของการก่อไฟได้เรียบร้อยแล้วครับก็ยังรอการถอนขนเป็ดอยู่
ปั๊บเลยมันนิดเดียว
เดี๋ยวก็ได้กินแล้ว
ว้าว ไม่ได้สุกไหมเนี่ย
เอาไอ้ซุปแล้วเป็ดเนี่ยจะมาก่อน นี่ผมจะบอกวิธีแบบง่ายๆเลยนะการดูซี่โครงถ้าเป็นซี่โครงเป็ดอ่ะมันจะอยู่ในเป็ดถ้าเป็นซี่โครงไก่มันจะอยู่ในไก่แค่นั้นแหละแบบมันเป็นวิธีง่ายๆ
ใช่ใช่ใช่ทุกคนต้องรู้แล้วกูต้องรู้ไหม
ถอนยังไม่เสร็จเลยเนี่ยผมกลัวเจ้านายยังไม่ได้กินข้าวเนี่ยเดี๋ยวผมทำไปเรื่อยผมก็เสียเหมือนกัน
เมื่อกี้ทำไม
ผมมันจะทำเลยกลัวอะไรไม่กินข้าวตอนเดินผมก็เซ
เจ้านายยังไม่ได้กินข้าวเนี่ยผมก็เซเหมือนกัน
เอาแล้วเฮ้ยเก็บไฟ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 
กล้องกล้องกล้อง กล้องก่อน
ถอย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 
เป็นไงบ้าง เปียกหมดแล้ว
โอ้ฝนตกไม่ใช่ปัญหากินเลยครับ
แล้วลุงมากินด้วยกันนะ
ผมจะไปดูแลแม่ผมจะไปดูแลแม่อยู่
เอาจะกลับเลยเหรอลุง
ผมเป็นห่วงแม่
กินกินพวกผมกินได้
ครับผม
พวกผมกินได้มีน้ำพริกอยู่
โอเค
สบาย
ไม่ใช่ปัญหาว่า ผมกลัวแต่ไม่มีข้าวผมเลย
ไม่ต้องห่วงพี่มนตรีสบาย
ผมจะเอาพวกนี้ไปสำเร็จแล้วพวกนี้ผมเอามาส่ง
โอเคโอเค
นะนะนะ
เนาะตามนั้นตามนั้น
ครับผม
สุดยอดเลย แกเป็นห่วงเราทุกคนแกเป็นห่วงมาก
ใช่
แกกลัวว่าพวกเราไม่
ไม่มีข้าวกิน
เออไม่มีข้าวกินแบบแต่เราไม่ได้อะไรเพราะว่าฝนมันตกจริงๆ
เข้าใจได้
ไม่เป็นไร เราต้องมีทุกร่วมทุกมีเสกเริ่มเสกมีสุขร่วมเสกเดี๋ยวเราจะรอพรุ่งนี้เช้านะดนตรีกลับไปแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันพรุ่งนี้
เดี๋ยวเอามาให้เดี๋ยวเอาให้พรุ่งนี้รอดู
ไม่ไหวแล้ว เออไม่เป็นไรน่ารักดิเอ๊ะมาทุกคนไปนอน เฮ้ยทุกคนบอกเลยอันนี้เป็นตอนเช้าของวันใหม่แล้วเรามี
ลาบเป็ดมันรอแล้วโอ้โหมีต้มด้วยมีมดมาพี่ย้ายที่ไหม
ไปกินกับลุงดิลุง
มีพื้นที่เมื่อคืนทุกคนหลังจากไฟดับแล้วลุงกลับบ้านไปเพราะเมา
ของยังอยู่เลยอยู่ปะเนี่ย
กินกัน เร็วกินข้าวกันเร็ว
อืมกินเลย
คือไม่ได้กินด้วยกันเลย
นั่งกินเสือนู่นนั่งนู่น
มานั่งกินด้วย
เฮ้ยยังไม่หิวเลย
อันนี้ทำเองเหรอ
ครับ
โคตรเลยเหรอ มันไปกินที่บ้านกลับมาชวนกินด้วยนะ
เดี๋ยวเข้ามาบอกผมนะ
ได้ครับได้ครับ
เดี๋ยวเปล่าไปเดียว
โอเคครับขอบคุณครับ
ครับ
รสชาติไม่ใช่แบบร้านเลยปอนเป็นแบบบ้านๆจริงอ่ะเออทุกคนใครที่ดูชอบคลิปสไตล์แบบนี้ครับกดไลค์กดแชร์ไว้นะครับผมและที่สำคัญถ้าคลิปไม่แจ้งเตือนผมมีวิธีกด unsub ก่อนแล้วก็มากด sub ใหม่หรือถ้าใครยังไม่ได้กดนะครับช่วยกดให้ด้วยนะครับคลิปจะได้ไปแจ้งเตือนนะเวลาคลิปใหม่มาเราจะพยายามให้ทุกคนแบบได้ออกเดินทางไปด้วยกันได้เติบโตไปด้วยกันแบบนี้ไปเรื่อยๆนะบ๊ายบายดูไฮไลท์ตอนต่อไป ลัทธิบูชาห่ำอันเนี้ยพลอยกายได้ไปไหว้พลอยกับกายจะมีแฟน
เฮ้ย
เนี่ยขอนทอ
ในหนังมันไม่ใหญ่
ไอ้ที่มันแหล่งรวมเทพเจ้า
มาถึงช่วงไหว้ขอพรว่าใครจะได้สมหวังบ้างในค่ำคืนนี้